ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันจันทร์ วันที่หก เดือนที่หนึ่ง ในหัวข้อเรื่อง เราเป็นสิ่งมีชีวิตของสวรรค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม หนึ่ง โครินธ์บทที่สิบห้า ข้อที่สี่สิบเจ็ด มนุษย์คนแรกนั้นมาจากดินและเป็นมนุษย์ดิน มนุษย์คนที่สองนั้นมาจากสวรรค์ พี่น้องคะ ส่วนหนึ่งของสิ่งที่เราสังเกตจากการศึกษาครั้งก่อน คือ ถ้าคุณมีพระคริสต์ คุณก็มีชีวิตนิรันดร์ และถ้าคุณไม่มีพระคริสต์ คุณก็ไม่มีชีวิตนิรันดร์ ง่ายๆแค่นั้นเอง ปราศจากพระองค์ คุณยังคงดำเนินชีวิตอยู่ในสภาพของอาดัมคนแรก เป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บนแผ่นดินโลก และของโลกนี้ พระคัมภีร์ได้วาดภาพที่ชัดเจนของความเป็นจริงนี้ ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้า ข้อที่สี่สิบเจ็ด ว่า มนุษย์คนแรกนั้นมาจากดินและเป็นมนุษย์ดิน มนุษย์คนที่สองนั้นมาจากสวรรค์ อาดัมคนแรกเป็นตัวแทนของธรรมชาติฝ่ายโลกของมนุษย์ สภาพที่ตกต่ำที่เริ่มต้นกับเขา ธรรมชาตินี้ถูกจำกัดผูกพันโดยโลกและถูกกำหนดไว้สำหรับการถูกทำลาย นั่นเป็นความจริงที่เจ็บปวดที่ต้องยอมรับ แต่เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ ผู้ที่ไม่ได้บังเกิดใหม่ ถูกกำหนดให้ถูกพิพากษาและถูกทำลาย พวกเขาอาจเป็นสมาชิกในครอบครัว เพื่อน ผู้นำในสังคมของคุณ แต่ถ้าปราศจากพระคริสต์ พวกเขาก็เป็นมนุษย์โลก และสงวนไว้สำหรับการพิพากษา ดังนั้นเราต้องประกาศข่าวประเสริฐแก่พวกเขาในฐานะหนทางเดียวสู่ความรอด พี่น้องคะ อ่านในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้า ข้อที่สี่สิบแปด ฉบับ เอ เอ็ม พี ซี และเห็นความแตกต่างอันทรงพลังระหว่างมนุษย์ฝ่ายโลก และฝ่ายสวรรค์ ซึ่งกล่าวว่า บัดนี้ผู้ที่ถูกสร้างขึ้นจากดิน ก็เป็นเหมือนผู้แรกที่ถูกสร้างจากดิน มีใจฝ่ายโลก และมนุษย์จากสวรรค์เป็นอย่างไร คนเหล่านั้นผู้ที่มาจากสวรรค์ก็เป็นเช่นนั้น มีใจใฝ่สวรรค์ ผู้ที่ไม่ได้บังเกิดใหม่ คนแผ่นดินโลก มีใจใฝ่โลก แต่ผู้ที่บังเกิดใหม่ในพระคริสต์มีใจใฝ่สวรรค์ นี่ไม่ได้หมายความว่าเราแค่คิดถึงการไปสวรรค์เท่านั้น แต่หมายความว่าเราดำเนินชีวิตด้วยความคิดและหลักการของสวรรค์ที่นี่บนแผ่นดินโลก พี่น้องคะ การมีใจใฝ่สวรรค์หมายถึงการดำเนินชีวิตและคิดสอดคล้องกับวิธีการทำสิ่งต่างๆในสวรรค์ ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ปฏิบัติตามหลักการของพระองค์ และคิดตามความคิดของพระองค์ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อคุณบังเกิดใหม่ ข้อที่ สี่สิบเก้า ฉบับ เอ เอ็ม พี ซี เก่าต่อไปว่า และเราแบกภาพลักษณ์ของมนุษย์จากดินไว้แล้ว อย่างไร เราก็จะแบกภาพลักษณ์ของมนุษย์แห่งสวรรค์เช่นกัน และเช่นเดียวกับที่เรามีลักษณะของมนุษย์ดิน เราก็จะมีลักษณะของมนุษย์สวรรค์ พี่น้องคะ เราไม่ใช่คนฝ่ายโลกอีกต่อไป แต่เป็นฝ่ายสวรรค์ เราอาศัยอยู่ในโลกนี้ แต่ไม่ได้เป็นของโลกนี้ ยอห์นบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ สิบหก คุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงจากสวรรค์ เป็นสิ่งมีชีวิตจากสวรรค์ ดำเนินชีวิตตามความคิด หลักการ และวิถีแห่งอาณาจักรของพระเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์ปฏิเสธที่จะถูกจำกัดโดยระบบทางโลก เพราะข้าพระองค์แบกภาพลักษณ์ของพระคริสต์ มนุษย์จากสวรรค์ และข้าพระองค์สอดคล้องกับน้ำพระทัย และวิถีของพระองค์ ตามที่อยู่ในพระคำ ขอบพระคุณสำหรับชีวิตใหม่ในพระคริสต์ ข้าพระองค์เดินในชัยชนะ มีความคิดใฝ่สวรรค์ และได้รับการเสริมพลัง จากพระวิญญาณของพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า เมื่อคุณบังเกิดใหม่ คุณก็ไม่ใช่คนฝ่ายโลกนี้อีกต่อไปค่ะ แต่เป็นฝ่ายสวรรค์ คุณอาศัยอยู่ในโลกนี้ แต่ไม่ได้เป็นของโลกนี้ คุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงจากสวรรค์ค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตจากสวรรค์ ดำเนินชีวิตตามความคิด หลักการ และวิถีแห่งอาณาจักรของพระเจ้านั่นเองค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์